Intro เออ
อ๋อพี่เจนมา เอ้ยสวัสดีสวัสดีสวัสดี
แหม ทำเป็นทางการอย่าง intro โอ้ถอยถอย อยู่ไหนกันเนี่ยไอ้ไอ้พวกนั้นอยู่ไหนกัน ไอ้พวกพี่อยู่ไหน หายไปไหนอีกคนหนึ่ง
อยู่อยู่ฐานอยู่ฐาน
ฝั่ง ฝั่งฝั่งนู้นมีคนหนึ่งอยู่ทานนะ
อยู่ฐาน
ทำ ทำเพื่อใคร เอ๊ะ ใช่ มีการ อยู่ตรงฐาน ไหนอะไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นเลยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อยู่ตรงบันไดอ่ะอยู่ตรงบันไดอ่ะ โอ้โอระเบิด บันไดใหญ่อ่ะ แล้วอ้อมมาด้านหลังอะ
<laughs> เดี๋ยวพี่เก็บ
โอ้ โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่า ออกมาดีวะ โอ้ยใกล้ตายแล้วพี่น้องครับ
<laughs>
ระเบิดขู่แบบ
โอ้โหเลือดเหลือเจ็ด
โอ้ยไม่โหดหรอก ปืนน่ะปืนซื้อปืนเติมมาเนี่ยที่เล่นมา
เมื่อกี้เลือดเหลือเท่าไหร่อ๋อ
เมื่อกี้เลือดเลือดเลือดผมอยู่สิบเอ็ดนะไม่ไงสุด
เลือดเหลือเจ็ดเองเมื่อกี้
ความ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 เสียหายความเสียหาย พอเจอแล้วโอ้ไม่โอ้ใครยิงโดนยิงปลิวมาละ ตกใจเอ้ยเดี๋ยว
พี่เจนตายก่อนคนแรกเลย
อ้าวแล้วพี่เสกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่เดิมอ่ะ
ที่เดียว
อยู่บันได
เอ๊ะ นั่นแหละบันไดทางเดินใหญ่ทางเดินใหญ่
โอ้โหมาหลัง
<laughs> จัง ไมค์เรารู้สึกไมค์เรารู้สึกว่าจะเป็นแค่เสียงเกมนะแต่มันไม่เข้าไมค์ พี่เจนเรียกตอนนี้ก็เริ่มแล้วโอเค เดี๋ยวจะไปเล่นแมตช์อะไรที่มันธรรมดา
เล่นซองเปล่า
โอ้โหซอง
เล่นเล่นซองกันไหม
ซองอุ้ยตาย
พี่พี่พี่สายซอง
ใครเล่นซองนี่ ซองเคยมีมีแบบทองหมดไปแล้ว
พี่ พี่เจนเล่นซอง
เราสายปืนรัวเล่นซองไม่เป็น โอ้นี่ไงล่องรอย แล้วอยู่ไหนกันเนี่ย ไม่เห็นเจอใคร
Bomb has been planted.
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อ้า แหม่ เออเอเอ เดินเดินระวังระวังด้านหลังด้วยมีคนเล่นซองด้วยรู้สึกกำ ไปเดินมาเลยเดินไปเลยไม่ต้องกลัวเดินไปเลยแต่ว่าข้างหน้ามีซองเท่านั้นเอง เรียบร้อยพี่เจน
โอ้โห
เอ้ยเรียบร้อยพี่เสกพี่โอ้โหพี่เจนเล่นซองครับ ข้างในข้างในนี่ข้างในข้างใน
ไม่ไม่ไม่พี่เจนพี่เจน
กำไม่หลุดระเบิด
อืม
เอ่อเดี๋ยวเล่นคิดดีกว่า มายาวแป๊บ มาดูว่ามีใครอยู่วงยาวมั่ง ไม่มีใครอยู่บนยาวเลยเว้ย แต่ไม่คงดักแหละ ไม่ดักด้วย ไม่ทำไมไม่มีไม่มีใครดัก ไม่เห็นใคร เดี๋ยวไปช่วยในกลางเดินไปอยู่ มีใครดับ โอ้ไม่นะเหลือเราคนเดียว เรียบร้อยพี่เจนไปแล้วเล่นซองซะด้วย เอง ก็ชื่อเขาเขียนนะพี่ แล้วแล้วพี่เสกอยู่ไหนเนี่ย ที่เดิม
ไม่ไม่ใส่ใส่ใส่มั่ว โอ้โห
อายุ อายุไปไหม โอ้โหนี่ขนาดระเบิดได้แล้วนะยังโดนยิงอีกกำ ข้างบนข้างบนข้างบน นั่นแหละนั่นแหละไปเลยไปเลยระวังระวังพี่เจนพี่เจน หลังโหหลังก็มาเหรอเฮ้ยระวังข้างหลัง ระวังข้างหลังทีนึง
อ๋อหอ
ซองมาแล้วซองมานั่นไงนั่นไง
ยิงเลยเลือดเลือดเหลือสองไงพี่เจนอ่ะ เลือดเหลือสองไง
ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยเหลือสองเองลงมาเลยไม่แค่ โอ้โหโหดมากครับแหม ต้องเข้าใจว่า balance เกมไม่ค่อยเท่า
ได้ได้ได้ อยู่จังหวัดอะไรกัน
กรุงเทพครัช ยาวมีไหมอ่ะมันมีแค่ตัวเดียว โอเค เจอไหม เจอใช่ไหม บุ้ม
โอ้โห
ยิงทำไมยิงไม่โดนวะ <laughs> ยิงตรัดหมดเลยคู่หมดแล้วยิงจนหมดอ่ะ ไปข้างบนเนี่ย คน โอ้มาคู่เลยโว้ยหนีระเบิดเอ้ยเลือดสิบเอ็ดมาช่วยหน่อย ข้างบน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  เดี๋ยวรู้สึกเอ็ดเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวไปดักให้ขึ้นไปขึ้นไป อ้อเรียบร้อยฮะ ไปหลัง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  ตรงนั้นแหละเดินไปเลยเดินไปเลย ยังไงไง ลองพี่แกปาระเบิดมาแล้ว ดักไม่งั้นเลยเดี๋ยวเขายิงหลัง เออเนี่ย แอบแอบ อืมเขาถ้าวิ่งไปก็แสดงว่าเขาวิ่งไปนานแหละเขาอยู่นั่นแหละ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นเหมือนเราอะ กำ เอ้ยเล่นคิดนี่มันยากนะ ถนัด ถนัดแต่อักมีอักเหมือนกันแต่ไม่เล่นนะ เอ้ยมีอักดิแต่ว่าเล่นปืนอื่นมั่ง บอกว่าเล่นตานี้เขาบอกเล่นตานี้เขาจบแล้ว วิ่งอยู่จ้าวิ่งอยู่จ้าแต่จริงจ้า ไปดักแล้วครับ
Blue team win.
ไปเมื่อกี้ค้างโอ้โห เดี๋ยวแป๊บแป๊บซีค้าง
อยากเล่นแบบบอลธรรมดากับกับแคนอื่นอะไรเงี้ยเออ สามสามอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
ผมอยากวอ วอหน่อย เอามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามามาเราจะวอ จบเลยจบเลยจบ